Infinity จำหน่ายเกมแท้ราคาถูกซื้อง่ายได้ชัวร์
โอเคครับก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องลุงป้านาปู่ย่าตายายท่านด้วยนะวันนี้ก็มาพบกับผม uke-uke กับเกม Ratchet and Clank นะครับมาเจอกับเจ้า หมาจิ้งจอกเปล่าวะ <laughs> กับเจ้าหุ่นยนต์กระป๋องน้อยตัวนี้นะครับเอาไปลุยกันเลยดีกว่านะครับผม รู้สึกว่าจะมีภารกิจอยู่นะครับ2ภารกิจนี่นะครับตรงนี้ โอเคเราก็ไปลุยกันเลยก็ไม่รู้เหมือนกันว่าไปไงนะครับลืม อันนี้ อ๋อโอ้เนี่ย ปึ๊บโอเค ผมลืมปุ่มหมดแล้วจริงๆอ่ะ ไม่เหลือเลย เราไปไงต่ออ๋อนี่ไง ฟู Search the Silver
What's down here?
โอเคครับ เราถือว่าเข้ามาในภารกิจแล้วใช่ไหม <laughs> โอเค รีบ ไปเลยอะไรเนี่ย Connect อึ๊บ โอ้ดูดน้ำออกปลาตาย Hello my friend ฉันรู้ว่าถ้าฉันไม่ดูดน้ำพวกแกจะกินฉัน ฮึบฮึบ โอเค เดี๋ยว เรารู้แผนก่อนอื่นเราต้องมาฆ่าไอ้ปลาเวนนี่ก่อนครับ แล้วค่อยไปเปิดวาล์วน้ำ ผมไม่โง่ผมไม่โง่ ผมฉลาด นี่เนี่ย โอเคน้ำเต็มเราก็ไปต่อได้ชิวชิว ชิวไปอีกโอเคไปต่อครับทางนี้แหละ ถูกแล้ว นี่แน่ขวางทางขวางทางเป็นโคตรเป็นสายลับอะมีท่อระบายน้ำ ดูดน้ำออก ฮ่าคราวนี้เองก็ไม่มีน้ำว่ายแล้วไอ้ปลาโง่ ไปทางไหนดี ยังไงก็ต้องมาทางนี้ใช่ไหมทางอื่นไปทางนู้นไปไม่ได้โอเคครับ เปิดทาง เอ๊ะได้ยินเสียงตัวอะไร เอ๊ะเสียงตัวอะไรวะ แล้วเราจะขึ้นยังไงอะ หรือว่าเราต้องไปเปิดน้ำก่อน ผมว่าน่าจะอย่างนั้น เพราะมันไม่มีทางขึ้นโอเคน่าจะต้องเปิดน้ำมันก็ว่ายน้ำไปครับ เติมน้ำครับโอเค จอม ดำครับดำรีบว่ายไปครับเดี๋ยวตาย โอเคถึงละ เฮ้ยนี่ไง เสียงอะไรล่ะก็เสียงไอ้อ้วนนี่แหละเรียบร้อยครับ เฮ้ยเอ้ากลายเป็นตัวเล็ก ตายหมดตายหมดแน่ ผมรู้แผนหน้า เฮ้ย เล็งไงวะโอเค เรียบร้อย ทีนี้ก็เก็บครับ ไม่ใช้ได้ไหม โอเค เก็บครับเก็บโอเคไปต่อเลยยูฮู สไลด์สไลด์อ๋อ อะไรวะเนี่ย
Sewer pumps activated.
ชิบหายแล้ว
I believe we should run now.
ต้องรีบไปแล้วต้องรีบไปแล้วฮึบฮึบ โอ้ยจะจมน้ำตาย โอ้ my god รีบไปเร็วรีบไปเร็วแคลงไอ้แรชเชต ตัวนี้มันแรชชื่อ Ratchet นะครับไม่ใช่แคลงแคลงมัน ตัวหุ่นยนต์ หลบไปเฟ้ยไปสู้ ชิบหายชิบหายไปไงเลยเนี่ยทางนู้น ฮึบ ฮึบ
Ratchet, we must keep moving.
ฮึบไปเร็ว ผมไม่ทัน ฮึบ เฮ้ยยังทันอยู่ยังทันอยู่อึบฮึบ อึบโอเค ฮึบ ไปทางไหนแล้วเนี่ย โอ้ my god เอ๊ะหรือว่าขึ้นข้างบนวะ อ้าวชิบหาย โอ้ my god
Try as he might. Oh dear, the water is rising.
เอื้อตายว่าแล้วเชียว โอเคครับเปิดแล้วเราต้องโกยเลยนะ
Sewer pumps activated.
ไปเลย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 ฟรึบ
I believe
วิ่งเร็วกว่านี้ได้ไหมเนี่ยแคลงไอ้เลเชต
we should run now.
ฮึบวิ่งเร็วกว่านี้ได้ไหมฮึบ ฮึบ ฮึบ ไปไปไปห้ามหล่นบอกว่าห้ามหล่นเสียเวลาไหมเนี่ย ฮึบ ฮึบ ฮึบฮึบ ฮึบ โอเคไปเลยไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ ฮึบ ฮึบ ฮึบฮึบ ฮึบ ไปไปไปโอ้โห ไม่ทันแล้ว
The water is rising.
ฮึบไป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 ขึ้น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  ฮึบ ฮึบ ฮึบโอเคตรงนี้ยังทันโอ้ยตีหาป้ามไงไปเร็วฮึบ ฮึบ ฮึบรีบไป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  เฮ้ยถึงแล้วอ๋อ รีบขึ้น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 
Oh dear, the water is rising.
โอ้ ทันเว้ย เออข่าวนี้ทันข่าวเมื่อกี้ไม่ทัน
That was close.
ฮึบ เออ เออเรียบร้อยเดี๋ยวขอกระโดดลงไปจำเก็บของแป๊บ ไม่ได้ไม่โดนเอาใหม่ นี่คราวนี้โดนละ ร้อยครับเก็บของครับ ร่ำรวยเงินทอง มีอีกไหม มี ปึ๊บ นี่นี่นี่ นี่บอกแล้วว่าร่ำรวย ร่ำรวยนี่ ชิวๆไปเด้เรียบร้อยครับ คราวนี้เราก็ขึ้นข้างบน ไปเลย ฮึบ เรียบร้อย นี่ขึ้นลิฟต์ขึ้นลิฟต์ เรามาถูกทางไหมวะเนี่ย เจอแล้วเรา search silver เจอแล้วนะครับแล้วคราวนี้เราต้อง escape เราหาแล้วก็ต้องออกหาเพื่ออะไรวะ
This place looks like bad news.
ผ่าน request หนึ่ง ไปทางนี้
Better keep our eyes peeled, Clank.
Psst. Hey, pal.
เฮ้ย พา
You got any of them Rhino holo cards?
What's a rhino?
ไลโน
Only the most powerful super weapon in the galaxy, Chief.
เป็น
Stands for Rip You a New One.
อาวุธที่มีพลังมหาศาลในกาแล็ก ซี่นี้
See, the Gadgetron guys, they knew the plans would be too dangerous to leave in any one location. So they split them up and printed them on a bunch of holo cards. Me and my associates would very much like to acquire these holo cards, and thus the full plan.
And let me guess, if we give you all the holo cards, you'll build us the weapon.
That is correct, my industrious friend. Here, take this trespasser. It may help facilitate the acquisition of said merchandise.
เหมือนเราจะได้ของใหม่ครับนี่ โอ้โหปืนใหม่ครับปืนใหม่ Collect all Rhino Holo Card เราต้องไปหา
Huh?
Rhino Holo Card มาให้ครบนะครับ ว่าแต่มันอยู่ไหนเนี่ย เปิดประตูนี้ก่อน โอเค นี่ใช้เปิดประตูได้ เป็นปืนเปิดประตูเหรอ
The trespasser can short-circuit powered locks. Rotate selected control ring to point laser at power port.
เลเซอร์ อ่าฮะ เอาหมุนหมุน อ๋อ
Detected port powered. Power remaining port With remaining laser.
อ๋อโอเค ก็แค่ฉายเลเซอร์ไปตรงสีเขียวแค่นั้นแหละไอ้ตรงสีแดงให้มันเป็นสีเขียวจบ นี่ไงใช่ไหม Rhino Holo Card ใช่หรือเปล่าวะ ไม่ใช่หรอกมั้ง เดี๋ยวเพิ่งเหยียบเพิ่งเหยียบ
Looking for more. Travel to other planets and stuff.
เรียบร้อย เฮ้ยตรงนี้มียานอะไรอ่ะ มียานนั่งไปไหนสักที่แต่เราไปทางนี้ดีกว่า โอ้ ตีโดนระเบิด อ๋อตอนนี้มันเปิดไปได้แค่มาเก็บของครับ เราต้องนั่งอียานเวนนี้มาอยู่ดี ฟรึบ โอเค ไปเลยวู้ฮู้อ้าวเฮ้ยคนละทางแล้ว โหต้องโอ้โหต้องอ้อมใช่ไหม ต้องอ้อมใช่ไหม
What do you say, pal? Feel like entering the race?
อ้าว มันมาส่งที่ยานเราอะ ไม่ใช่สิ แล้วเราจะไปตรงนี้ยังไง มาทางซ้ายอ๋อ โอเคโอเค น่าจะต้องมาทางนี้นะครับนี่เจอทางไปแล้ว โอ้ยกดโอแหมนึกว่ากิ้งได้ไม่ได้เล่นนานโอเค รึบ เรียบร้อยเปิดประตู เออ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 อะไรโอ้ย เฮ้ย เออโอ้ยโอ้โห เฮ้ยเออเออ โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้โหจะตายจะตาย
I'm hurting.
เออเรียบร้อยครับ โอเคนี่ระเบิดขอของหน่อย จริงๆเรากลับไปเติมเลือดตรงนู้นก็ได้นะครับ แต่ไม่เป็นไรเราสายลุยอยู่แล้วจะบอกว่าเกมนี้เป็นเกมการ์ตูนก็จริงแต่เล่นยากโคตรเลยนะครับไม่ใช่ง่ายๆนะครับ ฮึบฟรึบ ทึบฟรึบ ระเบิดไปโอเค ฮึบ ฮึบ โดดมาถึงแล้ว โอ้โหข้างในเขามีสู้กับเอเลี่ยนกันอยู่ครับแต่รู้สึกมันก็เอเลี่ยนทุกคนไม่ใช่แหละ เออเออเออ เออเออเออโอ๊ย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  ฮึบ เออเออเออ ฮึบ ฮึบโอ๊ยตายนั่นตายไหมยังไม่ตายเออ เออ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  เอาตายเขาเดี๋ยวตายจริง โหยากมากเกมนี้ เอาใหม่ เออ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 เราต้องมาช่วยพวกเอเลี่ยนครับไอ้พวกนี้มันศัตรูเราครับ เอเลี่ยนมันแค่แบบไม่ได้ทำอะไรอ่ะไอ้ตัวเขียวๆอ่ะ ไอ้ทำถ้ามันไม่มีศัตรูมันก็ตีเรา <laughs> โคตรแย่ไม่เป็นไรครับแต่มันจัดการง่ายกว่า เออเรียบร้อยครับเอ้ายังเหลือเหรอยังเหลือเหรอ ตายเรียบ โอ้อันนี้เป็นเหล็กตีไม่เข้า ฮึบ ข้ามไงวะเนี่ย อ๋อ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เอ้ยยิงให้โดนระเบิดดิ โดนระเบิดเออ เออ เออเออ เออเออโดนไหมน่ะ เรียบร้อย ฮึบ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 เออ ฮึบโอ้ เออเฮ้ยเออ โดนไหมโอเคตายเรียบร้อย ฮึบขึ้นมาข้างบน ไอ้พวกเวน ไอ้พวกเวนมีปืนรังแกสัตว์รังแกสัตว์เอเลี่ยน ตรงนี้ผมเคลียร์เองไอ้พวกเอเลี่ยนนี่ก็เยอะจริงเออเออ เออเออหวดไปหวดไปหวดไปเออเฮ้ยเออ แยกล่าง แยกล่างเออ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 ไอ้พวกนี้มาไอ้พวกนี้มา เฮ้ยเฮ้ยเออ เรียบร้อยเรียบร้อย มามา เออมามามาไอเอเลี่ยนเขียวไอ้อ้วนเอ้ยมานี่เดี๋ยวไอ้อ้วนไอ้อ้วนไอ้อ้วน ฮึบนี่แน่นี่แน่ ตายเบิด ตายเบิดเด้อ รู้สึกฟิน ข้างหน้านั่นน่ะข้างหน้านั่นน่ะระเบิดไป ฉันไม่หลงก้นหรอกนะ ขอเก็บกระสุนหน่อยเยี่ยม ฮึบเก็บเลือด โอเคเลือดเต็มไปทางไหนต่อ โอเคทางนี้ครับ อะไรวะเนี่ย
Attention residents of Blackwater City.
ฮึบ
In lieu of a security team,
ขอเติม กระสุนเติมเลือดหน่อย
we've released a whole mess of extermabots into the city. We've also dispatched a few automated tanks,
โอเค เรียบร้อยเติมเต็มนะฮะ
just to speed things along. The onboard AI doesn't let them distinguish between trespassers and locals, so
โห ข้างล่างเขาสู้ กันชุลมุนมาก เรามา ทางนี้แล้วกันเนาะเอาไปไม่ได้
it's probably best to stay indoors.
ต้องลงสินะ นี่ขอเก็บของก่อน not my job นี่ตีกันไปเลยตีกันไปเลยตีกันไปเลย ตีกันไปเลยตีกันไปเลย ตีกันไปตีกันไป
Talk about heavy artillery.
อุ้ยรถถัง อุ้ยรถถัง นี่ครับ อาศัยช่วงชุลมุนครับมาเก็บของครับ โคตรคนดี ไม่นะ โอ้โหแม่งเก็บเรียบ เฮ้ยเออมันเริ่มมาสู้เราแล้วเดี๋ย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 ว เฮ้ยลองใช้อันนี้มิสเตอร์เซอร์กอน มิสเตอร์เซอร์กอนช่วยหน่อย อันนี้อะไรเนี่ย Predator เออเออ เออและล็อกเป้าล็อกเป้าล็อกเป้ายิงเออ ล็อกเป้าล็อกเป้าล็อกเป้า ล็อกเป้าไปเลย ล็อกเป้าล็อกเป้า ไปเล
I doubt that's the last of them.
ย เรียบร้อยครับอ่าฮะบอกแล้วว่าของดี เนี่ยเปลี่ยนเป็นปืนแล้วกัน ปึ๊บ บอกเลยว่าแจ่ม นี่อะไรเก็บหน่อยโอเคเยี่ยมเฮ้ย
Mr. Zurkon is bored.
นี่เครื่องอะไรอ่ะ เออ ทำอะไรไม่ได้ใช่ไหม มิสเตอร์เซอร์กอนแม่งโคตรเทพนะครับช่วยยิงด้วยเปิดประตูครับ
Mr. Zurkon
อะไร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 เซอร์กอสยิงมันเซอร์กอสเรียบร้อย ไปเร็วไปเร็ว เสียงอะไรวะ เอ้ยเก็บของก่อน ปั๊บปั๊บปั๊บ โอ้ พวกมันเต็มเลย
Crates. You dare waste Mr. Zurkon's time
เฮ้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 
with crates?
ล็อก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 ให้หมดไปกิน ไม่ตายเหรอไม่ตายเหรอเอานี่ไป เฮ้ย เอ้ย ฮึบ
Oh dear,
ฮึบฮึบ หลบหลบ
more of them.
นี่เออ เฮ้ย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 ข้างหลังอะข้างหลังอะอะไรเออฮึบ ช่วงชุลมุนช่วงชุลมุนโอ้ โอ้โอ้โอ้ เออ เฮ้ยเอาไปกินนี่ เออ เฮ้ยโอ้ โอ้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 เจ็บเจ็บเจ็บ
We're all clear.
ไอพวกหุ่นยนต์ตายหมดแล้วใช่ไหม โอเคมาคราวนี้เราเหลือสู้กับเอเลี่ยนอ้วน เออขวดมัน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 ไปเรื่อยๆขวดมันไปเรื่อยๆ เออเออ เรียบครับเรียบร้อยครับ so easy เฮ้ยขอเก็บหน่อย โอ้โหร่ำรวยเงินทองโอ้ยนี่ไงเลือด เฮ้ยเออได้เลือดเพิ่มโอเคครึ่งหลอดแล้ว ข้างบนก็ขึ้นได้ ฮึบ ฮึบ โอเค แล้วไปทางไหนเนี่ย น่าจะข้างล่าง เฮ้ยทางนี้ก็ไปได้ เดี๋ยวขอลงข้างล่างแป๊บ ข้างล่างมันทางที่เรามาหรือเปล่า เฮ้ย เราต้องมาทางนี้ ถูกแล้วนะฮะ ข้างบนก็ไปได้ กูจะควรไปทางไหนดีครับ กูควรจะไปมองไหนดี อันนี้ก็เหยียบ แล้วมีอะไรเกิดขึ้น ไม่มีเนาะ <laughs> ก็นึกว่าไปไหนได้ โอเค ขึ้นลิฟต์ฮะ อ๋อ โอ้ my god โอ้ my god โอ้โห เหยียบปุ๊บมึงมาแน่นอนเลย จังหวะนี้ เตรียมระเบิดรอแล้วทีนี้ อ๋อ นี่ก่อนเลย เรียก
Mr.
เซอร์กอนออกมาก่อนเลย
Zurkon is here to kill.
เซอร์กอน ทางไหนมา ทางนี้มา กระจอก เซอร์กอนกูเคลียร์หมดอะ
Flee!
ฮึบ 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 โอเค โอ้ ลืมไปว่าห้ามตี ฮึบ ฮึบ อึบ อึบ นี่ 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 ฮึบ เปิด ว่าแล้วว่าต้องเปิดตรงนี้ โอ้ โอ้ เอาไปกิน เฮ้ย ขอหน่อย ขอหน่อย
You finally have enough bolts for the Groovitron. Come see me.
ฮึบ นี่เรียบร้อยครับ ฮึบ อะไร อะไร ดีใจอะไร ไอ้พวกนี้ชิวๆ พวกนี้ชิวๆ ไม่ต้องใช้อะไรเซอร์กอนหายไปแล้วเหรอ
Find me when you weapon. I'm ready.
น่าจะออกมาช่วยแป๊บเดียวนะครับ อะไร อะไร อัดกำแพง อัดกำแพง ไอตัวเล็ก ไอตัวเล็กตายไป เหลืออีก เหลืออีก หมดแล้วครับ โอเค นี่สู้ตั้งนานนี่ไม่เหยียบตรงกลางเลยใช่ไหม ฮึบ ทางนี้ ทางนี้ ฮึบ มา มา ฮึบ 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 เรียบร้อยครับ ฮึบ ตัวเล็กตายหมด เฮ้ย โอ้ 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 รถถัง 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 เดี๋ยว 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 รถถังใจเย็น ขอเคลียร์พวกนี้ก่อน เรียบร้อยครับ เหลืออีกตัวหนึ่งยืนเนี่ยอะไรตรงนี้ ฮึบ ขอเปลี่ยนปืนเทพ พีเดเตอร์มา ฮึบ ฮึบ เล็ง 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 เอาไปกิน วู้ฮู้ ปึ๊บปึ๊บ 3 4ลูก
Oh, great. More of them.
Next moment,
ยิง
our hero found out he was completely whole.
โอเคพังแล้วล็อกอันนี้แทน ไปกิน หมดแล้วนะชุดสุดท้ายโอเคพัง เฮ้ย เสือก้อนออกมาดิ
Mr. Zurkon is here to kill.
Hey!
นี่แน่เสือก้อนฆ่ามันเสือก้อน
Mr. Zurkon will punch you in the face with bullets.
ฆ่ามัน เสือก้อนน่าจะไม่ไหว ขอปืนเอาปืนมา
These are the moments Mr. Zurkon.
Looks like we got all of them. Hopefully now they put the race back on.
เคลียร์ ไปทางนี้ใช่ไหมจะถึงแล้วนี่ว่า เฮ้ ฮึบโอเค ฮึบ ขอเติมเลือดหน่อยเถอะไม่ไหวแล้วอ้าวเลือดกูเต็มอยู่เหรอ โอเค
Good news. It looks like the city is now a P-Boy 3.
ฟรึบ คือลิฟต์
And we have two citizens to thank, Ratchet and Clank. The race is back on, so stay tuned for updates.
ถึงแล้ ว เฮ้ยถึงแล้วว่า
Hey, I'm Starlene. Are you here for the race?
สตารีน
You know it.
<laughs> Enthusiasm. I like it. All right, head inside. The first race starts in a few minutes.
อ่า ฮะ การแข่งขันขับรถจะเริ่มขึ้นเร็วๆนี้ ว้าวเดกูราลิวก้า challenge เป็นการแข่งขับรถใช่ไหมโอเค เดี๋ยวไว้ก่อนละกันนะครับ part นี้ไว้เท่านี้ก่อนดีกว่านะครับลุยมาเยอะและตาย 2-3 รอบนะครับโคตรเหนื่อยโอเค ไปแล้วดีกว่านะครับวันนี้นะครับชอบกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับอยากให้ Ratchet and Clank กลับมาลงบ่อยๆก็คอมเมนต์ไว้นะครับผมจะพยายามกลับมาลงนะครับให้มันจบเกมไปนะครับเพราะว่าเกมดองเยอะมากนะครับตอนนี้โอเคไปแล้วบ๊ายบายแล้วเจอกันนะครับยูฮู